แท็กนิดหนึ่ง
ไม่ก็คือแบบว่า
ครับ
เอาหนังมาอ้าง
อ๋อเอาหนังมาอ้างป่ระมาณโมเดลลิ่งอย่างงี้
ใช หรือไม่ก็แบบว่าอุ้ยสวยจังเลยขอวาดรูปหน่อยได้ไหม
ใช่
เออก็มีแนวถูกก็นั่งแข่งกันทั้ง
กำลังหาแบบอยู่
4-5 ชั่วโมงนะผู้หญิงก็นั่งแข่งกัน 4-5 ชั่วโมง
คือแปลกใจเพราะว่า
เราจะได้มองนานๆไง
สงสัยนิดนึงคือเดินไปเจอเขาที่ห้างอย่างเงี้ยใช่ไหมสมมติห้างสรรพสินค้าแล้วแบบเดินเข้าไปขอถ่ายรูปเขาเลยหรือว่าขอวาดรูปตรงนั้นเลย
ไม่ใช่สิพี่ก็ขอนัดเวลามา
จะบ้าเหรอ
อ๋
ขอเบอร์โทรมานัด
อนัดเลยแล้วปกติพลาดไหม
ใช่
บ่อยมากเลยครับ ก็ใครเขาจะมา
ไม่ได้ใครจะมาใช่ไหม
เออ
น้อง
ก็เพราะอย่างนี้ไงพี่
ดูคนนี้บ้างดีกว่า
ไอ้น้องเล็กคิดหนักมากเลยจีบผู้หญิงไปหรือยังเนี่ยเราอะ
ไม่ผมรู้ว่าเขามีอยู่แล้วล่ะลองดู
ไปยิงหน้าสิ จีบผู้หญิงไปหรือยังแล้วไอ้ข่าวที่อะไรบีบงบีบีอะไรอะ
ครับ
หรือเปล่าจริงหรือเปล่า
อะไรนะครับ
In the Wonderland ใช่ไหมพี่
โดนอ๋อ
อะไรนะครับ
ข่าวที่แบบว่าอะไรเนี่ย
อ๋อ
ไปขมังเขม็งอะไรกันอะไม่มีใช่ไหม
ครับ <laughs> ไม่มีครับไม่มีใช่ครับ
ถ้าที่รู้จักไม่มี นะ
<laughs> ครับ
จีบเลยเร็ว ไอ้อย่ามองพี่อย่างนั้นสิ นี่ผมตายนี่มันเจ้าชู้จริงๆเนาะ
ก็กำลังจีบอยู่ไงครับ
เอาเดี๋ยว
เขาเป็นการมองอะไรอะ
พี่เอกท้องแล้วอ่ะ
นี่ฉันไม่ใช่ปลากัด
ไม่ใช่ประกาศเอาอย่าง
ครับ
ถ้าฉันเป็นปลากัดฉันท้องไปตั้งนานแล้ว
เสียดาย
นี่เป็นวิธีจีบเท่านั้นครับมองใช้มองใช่ป่ะ
แค่นี้เหรอ
อะไรนะครับก็ พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ใช่ไหม ก็ส่งความรู้สึก
ก็
ส่งความรู้สึกทางสายตา
ใช่ใช่ครับผม
ไหนลองส่งไปให้ป้าๆทางด้านนี้บ้างสิ เฮ้ยทางด้านนี้มีแต่ป้ายไฟไม่ค่อยป้าไอ้ทางด้านนี้แหละป้าตัวจริง
ถูกไงด้วย
ครับ
โอเคนี่ไม่ใช่แค่นี้จริงๆแล้วมีเพลงแบบเพลงจีบมาด้วยมาฝากใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับผม
ครับ
อ๋อมันมีคอนเซ็ปต์ของแต่ละคน
มันมีคอนเซ็ปต์ของแต่ละคน